สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปในเกมที่ เจ็ด และก็ แปด ประจำค่ำคืนวันจันทร์ที่ สิบเอ็ด ตุลาคมกันหน่อยดีกว่า เริ่มกันที่เบลารุสเปิดบ้านแพ้กับเช็กไป ศูนย์สอง ทีมเยือนได้ สอง ประตูจากแพทริกชิกแล้วก็อดัมโฮเซก เอสโตเนียแพ้เวลไป ศูนย์หนึ่ง ทีมเยือนก็ได้ประตูชัยจากทางคีเฟอร์มัวร์ ลัตเวียแพ้ให้กับตุรกี หนึ่งสอง ฮะ เนเธอร์แลนด์โชว์ฟอร์มโหดถล่มยิบราลตาร์ไป หกศูนย์ ครับ เจ้าบ้านได้ หก ประตูจากเวอร์กิลฟานไดเมมฟิสเดปายยิง สอง ประตู ดันเซลดัมฟี่ อานาดาจูมา แล้วก็ดอนเยลมาเล่น นอร์เวย์วันนี้ก็เปิดบ้านเอาชนะมอนเตเนโกรไป สองศูนย์ จากลูกยิงของโมฮัมเหม็ดเอลยูเนสรีครับยิง สอง ประตู ไซปรัสเปิดบ้านเสมอกับมอลตา สองสอง โครเอเชียเสมอสโลวาเกีย สองสอง สโลเวเนียแพ้ให้กับรัสเซีย หนึ่งสอง ไอซ์แลนด์เปิดบ้านถล่มลิกเทนสไตน์ สี่ศูนย์ นอร์ทมาซิโดเนียแพ้ให้กับเยอรมนีไป ศูนย์สี่ ครับ โดยที่เกมนี้เนี่ยเยอรมันได้ สี่ ประตูจากไคฮาเวิร์ด ติโมแวนเนอร์ยิง สอง ประตู แล้วก็อีกหนึ่งลูกมาจากจามาลมูเซียล่า อ่าแล้วก็ปิดท้ายด้วยโรมาเนียเฉือนเอาชนะอาร์เมเนียไป หนึ่งศูนย์ นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนในตอนนี้เริ่มที่กลุ่ม E อันดับหนึ่งก็เป็นเบลเยียมมีอยู่ สิบหก คะแนน อันดับสองและก็สามเป็นเช็กกับเวลมีทีมละ สิบเอ็ด อันดับสี่เอสโตเนียมี สี่ คะแนน ส่วนอันดับห้าเบลารุสก็เก็บไป สาม คะแนน กลุ่ม J อันดับหนึ่งเป็นเยอรมันมี ยี่สิบเอ็ด คะแนน อันดับสองโรมาเนียมี สิบสาม อันดับสามนอร์ทมาซิโดเนียมี สิบสอง เท่ากับอันดับสี่อย่างอาร์เมเนียฮะ อันดับห้าไอซ์แลนด์มี แปด อันดับหกลิกเทนสไตน์ก็เก็บไป หนึ่ง กลุ่ม G อันดับหนึ่งเป็นเนเธอร์แลนด์เก็บไป สิบเก้า คะแนน อันดับสองนอร์เวย์มี สิบเจ็ด อันดับสามตุรกีมี สิบห้า อันดับสี่มอนเตเนโกรมี สิบเอ็ด อันดับห้าลัตเวียมี ห้า แล้วก็อันดับหกยิบรอลตาร์ครับแพ้รวดยังเก็บแต้มไม่ได้เลย กลุ่ม H อันดับหนึ่งก็เป็นรัสเซียมี สิบเก้า คะแนน อันดับสองโครเอเชียมี สิบเจ็ด อันดับสามและก็สี่เป็นสโลวาเกียกับสโลเวเนียมีทีมละ สิบ ส่วนสองอันดับสุดท้ายครับอันดับห้า หก มอลตากับไซปรัสก็เก็บไปทีมละ ห้า คะแนน เดี๋ยวส่งท้ายกันที่โปรแกรมในคืนวันอังคารนี้นะฮะก็จะมีโปรตุเกสเปิดบ้านเจอลักเซมเบิร์ก เซอร์เบียพบอาเซอร์ไบจาน โคโซโวพบกับจอร์เจีย สวีเดนเปิดบ้านเจอกรีซ บัลแกเรียพบนอร์ทไอร์แลนด์ อ่าลิทัวเนียเจอกับสวิตเซอร์แลนด์ คาซัคสถานเจอฟินแลนด์ ยูเครนก็จะเปิดบ้านเจอบอสเนีย เดนมาร์กจะพบออสเตรีย หมู่เกาะแฟโรเจอสกอตแลนด์ อิสราเอลเปิดบ้านเจอมอลโดวา อัลเบเนียพบโปแลนด์ อังกฤษจะเล่นในบ้านเจอกับฮังการี แล้วก็ซานมาริโนจะพบกับทางอันดอร่า